โอเค ครั้งที่แล้วเราเรียน passive voice ไปแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น passive voice ที่เป็น present sim อ่ะ อย่างที่ครูเคยให้ท่องแล้วก็พาอ่านนะครับ passive แปลว่าถูกทำ be บวกช่อง 3 by ตามเสมอ passive แปลว่าถูกทำ be บวกช่อง 3 by ตามเสมอนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย be verb to be เนี่ย มันจะเป็น is am are ถูกไหม เพราะว่ามันเป็น present sim แต่ว่า passive voice ในวันนี้เนี่ย passive ในวันนี้มันเป็น past simple กับ present simple ซึ่ง past simple เนี่ย โครงสร้างของ past simple เนี่ย เราจะใช้ verb ช่องที่ 2 นี่ past sim เราจะใช้ verb ช่องที่ 2 ส่วน present sim present perfect พูดผิดใช่ไหมเมื่อกี้ present perfect present perfect เราจะใช้ have หรือ has อันนี้ตามโครงสร้างนะ บวก verb 3 นะครับ คือไม่ว่ามันจะเป็นโครงสร้างอะไรก็ตาม เราประโยคที่เป็น passive เนี่ย <coughs> จะต้องไม่ลืม verb to be นะครับ จะต้องไม่ลืม verb to be แล้วค่อยตามด้วย verb ช่องที่ 3 เหมือนในกรอบที่ให้ท่องก็คือ passive แปลว่าถูกทำ be บวกช่อง 3 เห็นไหมต้องมี verb to be be บวกช่อง 3 ก็คือ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ทีนี้เรามาดูสิ ประโยคแรกที่มันบอกว่า Shakespeare wrote Romeo and Juliet ก็คือเชคสเปียร์ได้เขียนเรื่องโรมิโอกับ Romeo and Juliet ขึ้น ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ประโยค passive wrote ที่แปลว่าเขียนนี้เป็น verb นะครับ เป็น verb แสดงว่าข้างหน้ามันทั้งหมดเป็น subject ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น object ก็คือเป็นกรรม กรรมแปลว่าถูกกระทำเวลาเขียนเป็น passive มันก็จะเขียนได้ว่า Romeo and Juliet was written เห็นไหมทำไมถึงใช้ was เพราะว่า wrote เป็น verb ช่องที่ 2 มันเป็น past sim มันเป็น past sim เนี่ย มันเป็น past simple ประโยคเนี่ย verb ช่องที่ 2 ดังนั้นเนี่ย verb to be มันก็ต้องใช้ verb ช่องที่ 2 ซึ่งมันก็คือใช้ was กับ were ถูกไหมครับ ทีนี้ Romeo and Juliet เนี่ย มันเป็นหนัง ชื่อหนังนะครับหนึ่งเรื่อง แสดงว่ามันก็ต้องใช้ was ทีนี้ wrote เปลี่ยนเป็นช่องที่ 3 ก็จะเป็น written by Shakespeare ประโยคนี้ทั้งหมดก็จะแปลว่า ประโยคนี้ทั้งหมดก็จะแปลว่าหนังเรื่อง Romeo and Juliet เขียนขึ้นโดยเชคสเปียร์นะครับ ก็คือ Romeo and Juliet ถูกกระทำโดยการเขียนโดยเชคสเปียร์นะ ต่อไปข้อที่ 2 The builder have built three earthship. The builder have built three earthship มัน mark มาให้แล้วนะ ว่าอันไหนเป็น verb อันนี้เป็น verb นะครับ แสดงว่าข้างหน้ามันเป็น subject ข้างหลังมันเป็น object เขาบอกว่าคนสร้างเนี่ยสร้างได้สร้าง three earthship ก็คือบ้านรักโลก earthship ก็คือบ้านรักโลกนะครับ บ้านที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 3 หลังเลยนะ ได้สร้างขึ้นนะครับ เพราะว่า presentperfect อันนี้เป็น presentperfect ถูกไหม have have บวก verb 3 นะครับ ทีนี้การเขียนเหมือนเดิม passive เราต้องเอาตัวที่ถูกกระทำมาเขียนก็จะเป็น three earthship เห็นไหมบ้าน 3 หลัง earthship 3 หลัง have been built ถูกสร้างขึ้นนะครับ ถูกสร้างขึ้น have been built เห็นไหม have เราจะต้องไม่ลืม verb to be นะครับ เราจะต้องไม่ลืม verb to be verb to be ตรงนี้เป็นช่องที่ 3 ก็คือ been นั่นเอง verb to be คือ been นั่นเองนะครับ ก็จะบวกด้วย verb ช่องที่ 3 ก็คือคำว่า built นะครับทำไมตัวนี้ไม่มี by ทำไมตัวนี้ไม่มี by ทั้งที่ครูบอกว่าverb passive เนี่ยจะต้องตามด้วย by เสมอ จริงๆแล้วเนี่ย โครงสร้างของ passive มันคือ verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 ถ้าเป็น verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 ก็คือเป็น passive แน่นอน เขาบอกว่าการที่จะทำหรือประโยคที่จะทำหรือจะบอกว่าทำโดยใครเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จำเป็น หรือว่าเราไม่รู้ว่ามันทำโดยใคร มันอาจจะแบบอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่าถูกทำขึ้นถูกสร้างขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ขอแค่มี verb to be บวก verb ช่อง 3 ก็จะสามารถกลายเป็นประโยค passive ได้เลยนะครับ ตามนั้น <coughs> ทีนี้ต่อไป will ประโยคนี้นะครับ ประโยคที่ 3 They will collect the rubbish tomorrow. They will collect the rubbish tomorrow ก็คือ will มันก็คืออนาคตใช่ไหม จะทำจะ collect rubbish ถูกไหมแสดงว่า collect เป็น verb นะครับ correct will collect เนี่ยเป็น verb ถูกไหม the rubbish เป็นกรรม they เป็นประธาน ทีนี้การเขียนเป็น passive ก็เอากรรมขึ้นมาก่อน เพราะกรรมมันคือตัวถูกกระทำ ก็จะเป็น the rubbish will เห็นไหม เขาไม่ลืม verb to be will ก็จะกลายเป็น will be collected เห็นไหม Be บวกช่อง 3 เห็นไหม corrected ก็เป็น verb ช่องที่ 3 tomorrow อันนี้ they ก็ไม่ได้สำคัญเหมือนกันนะครับ ประธานก็คือไม่ได้สำคัญ คือไม่จำเป็นต้องพูด มันก็เลยไม่มี by มันก็เลยไม่ต้องบอกว่าทำโดยใครนะครับ ขอแค่มี verb to be บวก verb ช่อง 3 แค่นั้นนะครับ ทีนี้ไปดู อันนี้คือให้เราเขียนลงในสมุดของตัวเองนะครับ เขียนลงในสมุดของตัวเองเลย ทีนี้ไปดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดมีอยู่ทั้งหมด 7 ข้อนะครับ แบบฝึกหัดมีอยู่ทั้งหมด 7 ข้อ ก็คือให้เปลี่ยนเป็นประโยค ไปเปลี่ยนประโยคเหล่านี้เป็นประโยค passive ตามรูปแบบ ก็คือตาม pattern ที่มันมีมา อ่ะ ตัวนี้ Aeschinus and Callicrates design the Parthenon คนสองคนนี้ได้สร้างวิหาร ได้ออกแบบวิหารพาเทนอน แสดงว่าออกแบบเป็น verb ถูกไหมสองคนนี้เป็นประธาน และก็พาเทนอนเป็นกรรม พาเทนอนเป็นกรรม ทีนี้เวลาเขียนเราก็ต้องเอากรรมขึ้นก่อน เพราะว่ากรรมถูกกระทำ ก็จะเป็นพาเทนอนถูกดีไซน์โดย Aeschinus and Callicrates คนนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้ แบบนี้ Parthenon was designed by Aeschinus and Callicrates แค่นี้เอง เห็นไหม was designed เห็นไหมครับ คือตรงนี้เนี่ย มันเป็น verb ช่องที่ 2 เราก็จะใช้ was หรือ were The Parthenon เป็นสิ่งสิ่งเดียวเราก็เลยใช้ was โอเคนะ ต่อไป Mike Reynolds Reynolds เนี่ย create the first earthship create เป็น create ก็คือสร้างขึ้นถูกไหม create เป็น verb แสดงว่าข้างหน้าเป็นประธานข้างหลังเป็นกรรม เวลาเขียนก็เอากรรมขึ้นก่อน ก็ the first earthship ถูกสร้างโดย Mike Reynolds create ตัวนี้เป็น verb ช่องที่ 2 ก็จะเป็น the first earthship was ใน the first earthship was created by Mike Reynolds แค่นี้เองนะครับ ต่อไปข้อ 3 They will build the new stadium next summer next summer เห็น will เห็น next summer แล้วแสดงว่ามันเป็น will เนาะ มันก็คือจะทำนะครับ พวกเขาจะสร้าง the new stadium next summer ก็คือพวกเขาจะสร้าง stadium อะสนาม สนาม stadium มันก็คือสนามถูกไหมเป็นแบบเป็น hall อ่ะเป็น stadium อ่ะใน next summer ก็คือในฤดูร้อนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นอย่าลืม be บวกช่อง 3 เวลาเขียน นี่ก็จะเป็น the new stadium จะถูกสร้างเห็นไหม will บวก be บวกช่อง 3 จะถูกสร้างใน next summer ตัวนี้ they ไม่ได้สำคัญ แค่ประโยคแค่ต้องการให้รู้ว่ามันจะถูกสร้าง แต่จะเป็นใครสร้างมันไม่ได้สำคัญนะครับ เขาก็เลยไม่เขียนว่า by ใคร ก็คือ they อันเนี้ยมันไม่ต้องพูดก็ได้ แค่บอกว่าเออแบบพวกเขาจะสร้างมันนะ ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมโอเค ข้อ 4 fire destroy the building ไฟเนี่ย มันทำลาย the building ก็คือมันทำลายตึก มันเผาไหม้ตึกกันแหละ destroy แปลว่าทำลาย ถูกไหม แสดงว่า fire ก็จะเป็น subject building ก็จะเป็น object เวลาเขียนก็จะเป็น อันนี้ destroy เป็น verb ช่อง 2 เราก็จะใช้ was หรือ were ถูกไหม verb to be ก็จะเป็น the building was destroyed by fire นะครับ ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 เดี๋ยวทำเองนะครับ อันนี้ก็ทำลงในสมุดเหมือนกันนะ หาประธานให้เจอนะครับ ข้อ 5 ก็ design ถูกไหมพอ design ปุ๊บแสดงว่าข้างหน้าก็จะเป็น subject ข้างหลังก็จะเป็น object นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น object ตรงนี้ The Alhambra เนี่ย เป็น object นะครับ แล้วก็ they have invented a new heating system อันนี้ก็คือตัวนี้เป็น verb เนาะ ข้างหน้าก็จะเป็น subject ข้างหลังก็เป็น object a new heating system ทั้งหมดเป็น object นะครับ เวลาเขียนก็เอามาเขียนได้เลยนะครับ ต่อไป he will install he will install อย่าลืม verb ช่องที่ 3 เอ้ย อย่าลืม verb to be นะครับ ทุกข้อต้องเติม verb to be ต้องหา verb to be มาใส่ว่ามันเข้ากฎข้อไหนตามที่สอน subject object โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ทำใส่สมุดของตัวเองนะ